เล่าเรื่องเมืองมะกัน เก็บความทรงจำด้วยสีน้ำลงสเก็ตบุ๊ก เมื่อฝูงห่านแคนาดาอพยพมาเท็กซัส ปลายเดือนพฤศจิกายน ช่วงนี้ในเมืองลับบอกรัฐเท็กซัสเป็นฤดูหนาว จะเห็นฝูงนกจำนวนมหึมาบินอยู่บนท้องฟ้าในช่วงเช้าและเย็น ส่งเสียงร้องดังคล้ายเป็ด และจะบินอย่างมีรูปแบบคล้ายๆตัวอักษร วี จะบินอย่างเป็นแถวเป็นเส้นตรงโดยไม่แตกขบวน ห่านแคนาดาเป็นฝูงสัตว์ปีกที่บินมาจากประเทศแคนาดา เพื่อมาหาความอบอุ่นทางใต้ของสหรัฐอเมริกา ในแถบเวสต์เท็กซัส และแต่ละฝูงจะมีจ่าฝูงบินนำ โดยจ่าฝูงจะส่งเสียงร้องดังคล้ายเป็ด กาบกาบกาบ ชีวิตสัตว์เหล่านี้บางครั้งก็น่าสงสาร กะจะหนีร้อนมาพึ่งเย็น เอ้ยไม่ใช่สินะ หนีเย็นมาพึ่งร้อน แต่ปรากฏว่าก็มาถูกล่าเป็นจำนวนมาก ในรัฐเท็กซัสจะมีชมรมล่าสัตว์ปีก ซึ่งเป็นกีฬาที่โปรดปรานของคนกลุ่มหนึ่ง ก็ไม่อยากนำเรื่องที่หดหู่มาเล่าให้ฟัง เอาเป็นว่าเรามาดูในด้านความสวยงามของฝูงห่านแคนาดากันดีกว่าห่านแคนาดาเป็นนกขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนัก สามถึงเก้า กิโลกรัม อายุเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เป็นสัตว์ที่จับคู่และอยู่เคียงข้างกันตลอดชีวิต จะอยู่รวมตัวกันเป็นฝูง เวลาบินจะรวมตัวกันบินในรูปตัวอักษร วี ช่วยให้ใช้พลังงานน้อยลง เพราะกระแสลมที่สร้างขึ้นโดยปีกของห่านแต่ละตัวจะพยุงกันกลางอากาศ ทำให้เพิ่มระยะการบินมากขึ้นกว่าการบินเดี่ยวถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถบินได้ไกลถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อวัน การใช้ชีวิตของห่านแคนาดาจึงเกิดเป็นทฤษฎีด้านการบริหารงาน ซึ่งนำมาสอนให้พวกเราได้เรียนรู้ รวมกันเราอยู่ แยกหมู่เราตาย ถ้าหากร่วมมือร่วมใจกันบิน ก้าวไปในทิศทางร่วมกัน ก็จะไปได้รวดเร็วและง่ายขึ้น เพราะเราเดินบนแรงผลักดันของอีกคนหนึ่ง มีการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเมื่อจ่าฝูงเหนื่อยก็จะบินไปด้านหลัง ก็จะผลัดให้ตัวอื่นมาเป็นผู้นำก็เป็นหลักการสอนที่ดี ซึ่งคล้ายๆกับสมัยที่ผมเรียนวิชาลูกเสือ สอนให้คนแบ่งหน้าที่กันทำและรู้จักสลับหน้าที่กันได้ และที่นี่ก็เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ของหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมนัก จะมีฝูงห่านแคนาดาที่บินมาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นประจำทุกปี ซึ่งเมื่อสามปีก่อนผมก็ได้เห็นภาพเหล่านี้ที่นี่ มันช่างเป็นภาพที่มีชีวิตชีวา ซึ่งใบไม้เปลี่ยนสีสวยงาม และยังมีชีวิตสัตว์อีกนับเป็นจำนวนหลายหมื่นตัวมาอยู่ที่นี่ โดยชุมชนร่วมกันรักษาพันธุ์สัตว์เหล่านี้ แม้จะไม่มีกฎหมายตราไว้ก็ตาม หลานชายคนแรกของผมดูตื่นเต้นมาก จนผมคิดว่าอยากจะนำภาพสวยงามเหล่านี้มาให้เพื่อนๆได้ชม แล้วถ้าหากว่าเห็นว่าน่าแบ่งปัน ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านได้ชมด้วยนะครับ รอติดตามชมเล่าเรื่องเมืองมะกันในตอนต่อไปเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ